สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง กอนกุยนะครับ ครับวันนี้ผมก็พามา ใส่เบ็ตครับ นี่ผมใส่เบ็ตเป็น เหยื่อไส้เดือนครับ นี่ผม ใส่ริมคลองนี่ครับวันนี้ ขี้เกียจลุยน้ำครับ คันนาน้ำท่วมหมดเลยครับ ใส่แถวนี้เอาครับ ดูจะมีปลาหรือเปล่า นี่ก็เป็นเบ็ดที่ผมทำไว้ครับ ก็ครึ่งหนึ่งพอครับ มันขุดไส้เดือนได้ไม่เยอะครับ กดช้ากันครับเย็นเกิน ปักกลับหัวเลยครับ ชมจะ ปักกลับหัวด้วยแล้วก็ ปักธรรมดาด้วยครับ ไปครับ ลงตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นนะครับ ก็ตังไม่อยู่นะครับไม่มีคนถ่ายให้ครับ เดี๋ยวต้องหาตากล้องนะครับ ตรงนู้นน้ำท่วมครับ รกมากเลยครับริมคลอง ใส่แต่ตรงโล่งๆเอาครับ ไหนโล่งก็ใส่ตรงนั้นครับ น้ำลึก ผมจะใส่เบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวตอน เดินกลับ ตอนผมใส่ใส่เสร็จเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูครับ นี่ไม่มีคนถือกล้องกลัวโทรศัพท์ตกน้ำครับ นี่ก็ เช้าแล้วนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไป กู้เบ็ดครับ เมื่อวานผมว่าจะถ่ายให้ดูนะครับแต่ว่าใส่ไปแล้วไปเจอคนใส่ดักกลางทางครับเลยต้องเก็บเบ็ดใส่ย้ายที่ครับ ก็เลยไม่มีเวลาเลย ตอนกลางคืนก็ไม่มีตากล้องครับกลัวโทรศัพท์เปียก จะไม่ได้ถ่าย นี่มาถ่ายตอนเก็บครับ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับนี่ ตกปล่อยๆ ตัวแรกเป็นไงครับ มาหรือเปล่า เหยื่อยังอยู่เลยครับ เมื่อคืนผมมาใส่เหยื่อมามครับเอามามมาเปลี่ยนเป็น ไส้เดือน มีปลาไหนกินเลยครับ มีแต่น้ำครับปีนี้ไม่มีปลา ทำเลย เด้
ก็ก็ตัวครับต่อเลย
มีปลาอะไรไหมครับ โอ้ตัวนี้ได้ ได้ครับตัวนี้โอ้ ปลาขยงครับ ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ครับอย่างนี้ เอา แยงก่อนครับ เอาเบ็ดออกก่อนครับ กินไส้เดือนแล้วกินม้ามครับนี่ น้อยครับ เหยื่อมามนะครับอันนี้ แล้ว เริ่มสว่างแล้วนะครับ เงา ไม่ได้นะครับ หลุดไปแล้ว โอ้ตัวนี้ เป็นไงครับ เงา เหมือนกันครับนี่หลุดหมดแล้ว ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ นี่ เป็นไง นี่ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาใส่เบ็ดได้แต่เบ็ดครับวันนี้ <laughs> ลงลงแล้วครับผม ใส่ไว้ตรงไหนบ้างลงแล้วครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ เหยื่ออยู่เหมือนเดิม <laughs> โอ้โห ก้อนเบลเลอร์เลยครับ มากินเอา ไม่ได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ใส่ไว้ในป่าก็อยู่ในป่าเหมือนเดิม โอ้ เหยื่องามครับ ซื้อมาจากตลาด ยี่สิบห้าบาทมาลองใส่ดูครับ ไม่ผ่านครับ สู้ไส้เดือนไม่ได้นะครับ <laughs> มีปลาอะไรกินเลยครับมา โอ้โห อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ โอ้โห ปลามันหายไปไหนหมดครับนี่ ตัวสุดท้ายยังครับ ใกล้จะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงคลองอีกนะครับ แล้วก็ ถึงริมคลองแล้วครับ ดูอะไรครับ อันแรกก็ ไม่มีครับเหยื่อหมด ปลาอะไรครับลูกปลา โอ้ยลูกปลาช่อน ตายแล้วครับ ดูไปก่อนครับ โอ้โห เยอะอยู่เหมือนเดิม เป็นตรงอะไรตรงไหนบ้างก็จำไม่ได้ โอ้โห แมว ไม่มีลุ้นเลยครับในคลอง ใส่อะไรไปก็ได้อันนั้นคืนมาครับ ใส่ไปเรื่อยครับ นานๆแต่ใบไม้ครับ นานๆใจจริง เนี่ยบิ
นี่
ที่ไหนมีเรา
นี่ อีกดอกเกี้ยเลย
ฮะ
นี่
ตะบายคือเลย
เออนี่ อีกดอกเกี้ย
ปั้นเนาะ
พันเลย
บืนนะ
ดุงวะ
ดุงอ่ะ
เออ เนี่ยเลยบ้าแรกวันนี้ ยังครูเลย
นี่บืนนะ
ไม่โต
<laughs> เฮ้ย
เออนอกเกี้ยเลยวะ ตะกี้ละนี่วะ
ติดแล้วครับ เงา ติดยาครับ โอ้ย ตัวเดียวครับวันนี้ สองตัว ปลา เขียงครับ โอ้ สุดท้ายก็สุดท้ายจริงๆครับ สุดท้ายและท้ายสุด ครับ นี่ก็พามาดูเบ็ดที่นี่นะครับ ใส่เบ็ดครับนี่ผลงาน หากชอบใจคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนี่ก็กลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ